มาถึง พละศึกษานะคะขณะนี้มีการ เดี่ยวปีนะคะของนักเรียนเหรียญทองอยู่ เข้าจังหวะตารางเก้าช่องนะคะ ยังไงแล้วเอาเอาเลขมาให้ครูสักหน่อยครูจะลอง
อ๋อเกี่ยวอะไรเขาให้เต้นให้ดู
อ่า อ่าเช่นบอกเลขมาอย่างเงี้ยเหรอแล้วครูก็เก้าใช่ไหม
อ่า
เออ
เป็นท่าค่ะ
อ๋ออ่ะลองว่ามา
ถ้าเป็นท่าข้าวหลามตัดนะคะคุณต้องยืนตรงที่เลขสองค่ะ แล้วก็จะเป็นเท้าซ้ายก่อนก็เป็นสอง
อืม
ลองยืนลองยืน เป็นสี่หก เขาลองเต้นเขาลองเต้นนะคะ
อ่ะ
เอาเท้ายืนที่เลขสองค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นท่าข้าวหลามตัดก็เป็นเท้าซ้ายก่อนก็เป็นสี่ค่ะ เท้าซ้ายที่สี่แล้วก็เท้าขวาเป็นที่หก แล้วก็เท้าซ้ายเป็นที่แปด เท้าขวาเป็นที่แปดค่ะ
อืม
ก็คือเป็นท่าข้าวหลามตัดแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เอาใหม่นะอย่างนี้ ตึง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 
แล้วก็เอาเท้าซ้ายเอาเท้าลงก่อนค่ะ
ฮะ
เท้าซ้ายลงที่สี่เหมือนเดิม
เท้าซ้ายซ้ายก่อนนะเอาใหม่นะ ตึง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 
แล้วก็ลงกลับเหมือนเดิมค่ะเท้านี้
ตึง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 อ๋อซ้ายลงก่อนโอเคมันมีท่าของมันอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะแล้วทางเนี้ย ซี พี อาร์ เลยเหรอ สอน ซี พี อาร์ เลยเหรอ
ค่ะนี่เป็น ซี พี อาร์ ของ
เจ๋งมาก
ผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กค่ะ
อืมเด็กกับผู้ใหญ่ ซี พี อาร์ ไม่เหมือนกันเหรอลูก
ค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็ต้องกด กดแบบนี้ค่ะ
อืม แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราต้อง
ต้องนอนต้องแบบปั๊มปั๊มเป็นปั๊มหัวใจ
ใช้กำปั้นเลยใช่ไหมโอเคแล้วถ้าจังหวะไม่ถูกก็ไม่ฟื้นด้วยใช่ไหมโอเค เลิศขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นการโยนนะคะ โยนห่วงนะคะกิจกรรมโยนห่วงต่างๆสวัสดีค่ะถ่ายหน่อย ได้เหรียญอะไรมาอีกแล้วเรา
เหรียญทอง
เหรียญทองที่ไหนลูก
ที่ ศูนย์กีฬาตำบล
ในตำบลโอเคแล้วไปต่างประเทศมาหลายประเทศเลยใช่ไหมโอเคเป็นกีฬา
ปีที่แล้วได้สามแชมป์ได้แชมป์เอเชียแชมป์มาเลแล้วก็ถ้วยพระราชทาน
โอ้โหสุดยอดสมเด็จพระเทพหรือเปล่า สุดยอดแล้วเอ่อหนูเรียนปไหนคะ
ปหกค่ะ
ปหกทับ
หนึ่ง
โอ้เก่งมากเลยนะคะอ่าเด็กหญิงปุณภาหมอกศรีนาคนะคะนี่ สร้างชื่อกับโรงเรียนเราเยอะแยะเลยนะคะก็ในกีฬาอะไรเอ่ยลูก
กีฬาจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะ
จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะคะโอเค นี่นะคะ น้องไปมาโอ้โหเยอะมากนะคะล่ารางวัลมาน้องแอมมี่นะคะ มีถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะคะมี เหรียญมากมายนะคะการันตี ก็สมเด็จพระเทพท่านพระราชทานมานะคะ